สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวดัชนีคงช่วย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสามแยกน้ำเป็น โรงเรียนบ้านสามแยกน้ำเป็น เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบแปด คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบหก คน ประกอบไปด้วย ครูประจำการ สิบสาม คน ครูธุรการ หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน และเจ้าหน้าที่ประจำการห้องปฏิบัติการยุสุเน็ต หนึ่ง คน โรงเรียนบ้านสามแยกน้ำเป็น ได้รับเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพของสพประยองเขตสอง โดยมีโรงเรียนร่วมเครือข่ายจำนวน เจ็ด โรงเรียนดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนวัดมงคลวุฒาวาส สอง โรงเรียนวัดชุมนุมสูง สาม โรงเรียน บ้านเนินสุขสำรอง สี่ โรงเรียนบ้านน้ำเป็น ห้า โรงเรียนบ้านน้ำใส หก โรงเรียนบ้านเหมืองแร่ และ เจ็ด โรงเรียนบ้านมาบช้างนอน ดิฉันมีความภาคภูมิใจที่โรงเรียนได้รับเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนของเรามีความพร้อมที่จะขับเคลื่อนตามนโยบาย แปด จุดเน้นของสพท และในปัจจุบันโรงเรียนได้ดำเนินการเพื่อให้สอดคล้องตามนโยบายดังนี้ค่ะ
ด้านอาคารและสถานที่ โรงเรียนของเรามีเนื้อที่ทั้งหมด ห้าสิบสาม ไร่ สิบสี่ งาน สี่สิบสี่ ตารางวา นี่คืออาคารเรียนของนักเรียนชั้นอนุบาลสองถึงอนุบาลสาม ที่จัดการเรียนการสอนในปัจจุบัน อาคารยางยูง เป็นอาคารที่จัดการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หก อาคารมัธยมสำหรับจัดการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม และยังมีห้องบริการอินเทอร์เน็ตยูโซเน็ต เรายังมีแหล่งค้นคว้าหาความรู้จากศาลาสมเด็จย่า และการสอนทางวิทยาศาสตร์ เรือนพยาบาลสำหรับปฐมพยาบาลเบื้องต้น อาคารห้องสมุด ชั้นสองเป็นห้องคอมพิวเตอร์สำหรับจัดการเรียนการสอนเทคโนโลยี และด้านข้างๆ มีแหล่งกรองน้ำสะอาดสำหรับนักเรียน และนี่คือโรงอาหารขนาด สองร้อยหกสิบ ที่นั่ง บ้านพักสำหรับครู นี่คืออาคารอนุบาลที่กำลังก่อสร้าง จากการได้รับงบประมาณ อาคารอเนกประสงค์ที่กำลังก่อสร้าง อาคารห้องสมุดที่กำลังก่อสร้าง ห้องน้ำหญิง และห้องน้ำชาย การจัดการเรียนการสอนในห้องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ด้านชั้นบนของห้องสมุด การได้ฝึกภาษากับครูชาวต่างชาติ การฝึกทักษะอาชีพ การปั้นแป้งทำพวงกุญแจ การทำขนมลูกชุบ ขนมไทยที่หาทานยาก การฝึกงานปั้นดินเหนียว
ก็คงจะเห็นการดำเนินงานของโรงเรียนแล้วนะคะ แต่ยังมีบางเรื่องที่โรงเรียนยังไม่ได้ดำเนินการนั่นก็คือเรื่องนำนักเรียนมาเรียนรวม โรงเรียนต้องรอการดำเนินงานจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตสองในการประสานงานให้กับโรงเรียนเครือข่ายร่วม และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่จะต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน และให้การสนับสนุนจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง คือ หนึ่ง โรงเรียนของเรา ยังขาดครูปฐมวัยหนึ่งห้องเรียน สอง โรงเรียนขาดครูประจำการที่สอนตั้งแต่ระดับชั้นป หนึ่ง ถึง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ ไม่ครบเอกก็คือไม่ครบแปดกลุ่มสาระ และ สาม โรงเรียนขาดนักการภารโรงค่ะ ดังนั้นในส่วนนี้จึงขอความกรุณาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้การสนับสนุนอย่างเร่งด่วน ขอบพระคุณค่ะ